เจนี่ระเบิดความแซ่บนุ่งบิกินี่ล่องเรือท้าทำเอาทะเลไฟลุกอีกแล้วสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างเจนี่เทียนโพสุวรรณที่มีวินัยในการดูแลรูปร่างตัวเองดีมากจนมีหุ่นที่เป๊ะปังสุดๆล่าสุดเจนี่ได้ออกมาโพสต์ภาพฮอตในชุดบิกินี่สีฟ้าสุดเซ็กซี่บนเรือและวิวทะเลสวยๆเผยให้เห็นหน้าท้องแบนราบ ไร้ไขมันและผิวสุขภาพดีขั้นสุดพร้อมระบุข้อความว่า at the seaside จนมีแฟนคลับต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมสาวเจนี่กันยกใหญ่เลยทีเดียว เจนี่อันพาสสกุลเดิมเทียนโพสุวรรณเกิดวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ชื่อเล่นเจนี่เป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทยอดีตนักแสดงสังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามเจนี่เกิดที่ลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกาเป็นบุตรของสมศักดิ์กับชมัยพรเทียนโพสุวรรณมีน้องสาวคนเดียวชื่อชาลิสาเทียนโพสุวรรณ เจนี่เกิดและโตในสหรัฐอเมริกาก่อนย้ายกลับมาไทยเมื่ออายุได้ สิบเอ็ด ปีและเธอไม่สามารถเขียนอ่านภาษาไทยได้เลย หลังจากนั้นเธอสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี และระดับปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพรุ่น สามสิบเก้า ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเจนี่ถือสัญชาติไทยรวมทั้งปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นลูกครึ่งแต่อย่างใด เจนี่เข้าสู่วงการบันเทิงจากการมีแมวมองมาติดต่อเมื่อครั้งเธอยังศึกษาอยู่ในระดับมัธยมศึกษา มีผลงานแรกในมิวสิกวิดีโอเพลง Only You ของ เจ อาร์ Voy หากเป็นฉันของ X รักเธอหมดหัวใจของเรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์และจะเอาจากไหนของธงชัยแม็กอินไตและมีผลงานโฆษณาสบู่ล้างหน้าดรมนตรี เคเอลิปแคร์ ลอรีเอะและเรนองที ต่อจากนั้นเธอได้รับการชักชวนมาแสดงละครโทรทัศน์ของหทัยรัตน์ อมตะวนิชซึ่งเป็นผู้จัดละครผลงานที่ทำให้เป็นที่รู้จักคือละครเรื่องสายรุ้งและมีร่วมงานอื่นๆเช่นกะล่อนคูณสองรักสุดหัวใจยอดชีวันนางโจรพระจันทร์แสนกลสมปองน้องสมชายภูแสนดาวหนึ่งในซวง ต่างฟ้าตะวันเดียวเป็นต้นและในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เธอมีผลงานที่สร้างชื่อในละครเรื่องทางผ่านกรรมเทพแสดงนำคู่กับแอนดริวเกรกสัน